นี่ก็อยู่กับผมเองนะ แล้ววันนี้เราจะมาหาผลยางในแบบ rockfruit กันนะครับ อาจจะเห็นแหลกๆเลยนะ ใช่ ผมขี้เกียจไปเซิร์ฟบี ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ไม่ได้เห็นผมเล่นในเซิร์ฟบี ผมขี้เกียจจริงๆอ่ะ ตอนไปเซิร์ฟบีมันจะนี่อีกอะ มันจะเสียเวลา วันนี้ผมจะมาตามล่าหาผลยางยืดกันนะครับท่านผู้ชม ใช่ คุณฟังไม่ผิดหรอก ผลยางยืดครับ ในแบบ rockfruit นี่บอกเลยว่าผลยางยืดหายากมาก เป็นผลนี้อาจจะหายากที่สุดในเกมนี้แล้ว ก็คือมันโคตรแหลกเลยครับ เดี๋ยวผมตัดไปเซิร์ฟวีแล้วกัน กว่าจะรอบมาได้ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟวีแล้ว ผมจะไปที่สุ่มผลแล้วกันนะ และคลิปนี้ก็คือการตามหาผลยางยืดนะครับท่านผู้ชม อ่า ใช่ ฟังไม่ผิดหรอก หาผลยางยืดนะหาผลยางยืด ไหนๆมาสักทีก็ขอฟาร์มหน่อยละกัน ไหนๆก็มาละขอฟาร์มหน่อย เร็วขึ้นรัวๆเลย เกมนี้อย่างเดียว เกมนี้มีดีอย่างหนึ่งครับ ก็คือปั๊มปั๊มเวลดีมาก เวลขึ้นเร็วมาก ผมจะอัพดาบหน่อยละกัน ช่วงนี้ก็เอาดาบมาตีทีเดียวตาย มาครับได้เวลาสุ่มผลละ ใช้สามพันเบลี ผลแรก แป๊บนึง ผมขอเอาอะไรพวกนี้ไปเก็บก่อนมาผลแรก ผลกาว เฮ้ย ผลบรูคดีอยู่ ผลทราย ผล ผลทรายอีกแล้ว ผลบรูค ผล ผลควัน เฮ้ย ผลสายฟ้า เฮ้ย เก็บ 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 เก็บสายฟ้าไว้นะครับ เก็บตรงไหนเนี่ยจำไม่ได้ละ เฮ้ย กินเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะขอไปรีตัวแป๊บนึงนะ เซฟไว้ก่อน อ่า เดี๋ยวผมขอรีตัวแป๊บนึงนะ อ่ะ โอ้ยไหนอยู่ในเซิร์ฟวีแล้วมัน มันเสียงเบาขึ้นเยอะเลย ผมจำว่าผม save ตรงนู้นแล้วไม่ใช่เหรอ คนดูเห็นใช่ไหม ผม save แล้ว อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะครับ อ่า อุ้ย ผลแมกมา แต่แป๊บนึง แมกมา ได้อยู่ นี่ผลโมจิ กินเลย ผลกาว ผลกาวนี่บอกเลยได้เลยว่ากากมากครับ เฮ้ย ผลวิญญาณ ผลกาวทิ้งได้ ทำไมผลวิญญาณทิ้งไม่ได้อ๋อเนี่ยทิ้งได้ละ เฮ้ย ผลสั่น เฮ้ย ไหนๆก็มาละ ขอโชว์ skill หน่อยละกัน skill แรกนะครับ ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นออกไป อุ้ย เสียงดังเกิน น้ำก็จะเป็นการปล่อยคลื่นออกไปนะ skill ที่สองก็ เป็นการทุ่มพื้น skill สุดท้ายโคตรดี แต่อาจจะติดลิขสิทธิ์ ลองฟังอะไรพวกนี้ดิ ผลไฟ ทิ้งได้ โอเค ผลไฟอีกแล้ว เพิ่งทิ้งไปมันมาด อ่า ผลควัน เฮ้ย ผลกาวิตี้ ใช้เลย ยังไม่เคยใช้ กาวิตี้มีแค่สอง skill นะครับ โอ้โห โคตรแรง ย่า กิวเอ็ก เป็นการเรียกอุกกาบาตลงมานะครับ แป๊บนึง ไหนก็ฟาร์มละ ขออัพหน่อย ถือว่าได้เยอะนะเกมนี้ คือได้ mastery เยอะมาก มาผลควัน คลิปนี้ก็คือเป้าหมายก็คือหาผล อ่า ผลยาง นั่นแหละ แมกมา ไม่เอา แมกมาอีกแล้ว เฮ้ยกดไม่ได้เฮ้ยผลโมจิกินเลย เดี๋ยว skill โมจิหน่อยดีกว่าไม่ได้ใช้นาน ครับผลโมจิก็จะเป็น skill แบบนี้อ่า skill แรกเป็นการปล่อยมันออกไป skill ที่สามเป็นการปล่อย อ่าแผ่นโมจิอ่า skill นี้เป็นการต่อยหมัดนะครับ ก็ถือว่าโหดนะสำหรับโมจิ โหดอยู่โหดพอได้แหละ นะสุ่มต่อโอ้ยโมจิอีกแล้ว ทิ้ง ทิ้งสิ ผลไฟ ผล ผลผลอะไรวะ อันนี้ ผลกาว เฮ้ยเอาไม่ผล ผมแต่ละ ผลพิษครับท่านผู้ชม ได้แล้วได้ได้ผลหายากก็หนึ่งผลผลพิษ ไหนก็มาละใช้อีกรอบนึง ขอฟาร์มผลพิษหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ย skill เซียนแปลงร่างเหรอเมื่อกี้ ผมมองไม่ทัน ใช่ครับ skill ซีแปลงร่าง อุ้ยแล้วเดินเข้าไปไกลแล้วติด damage เลย ฟาร์มดีนะผลพิษเนี่ย หยุดแปลงร่างก่อน สุ่มต่อ ผลควันผลสูบบุหรี่
กินเสร็จก็อย่ามาเอาไปไว้ในซิงค์อะลูก
อ่า โอเคทุกคนผมสุ่มผลไปเยอะเหมือนกันนะ ก็หมดก็หมดไปเยอะเหมือนกันนั่นแหละอืม แต่เพื่อผลยางไง ผลสายฟ้ามีผลพิษแล้วผมรู้สึก เอาผลพิษมาเพื่อเพื่อจำเป็น เพื่อเผื่อเผื่อกินผลอื่นเนี่ย ผลไฟผล dark อันนี้ไงกว่าจะมาแล้วผล dark แป๊บนึง ไหนๆก็มาแล้วขอลองใช้ skill หน่อยยังไม่เคยใช้เลย เรามีผลพิษสำรองอยู่นะครับ ผลมืด มี skill เดียว อ่อนยัง กลับไปกินผลพิษดีกว่า เราฟาร์มเวลฟาร์มเวลตรงนี้ได้ฟาร์มตังนี้ได้นะครับ บอกได้เลยว่าเด็ดบอกได้เลยว่าดี เอาล่ะมาดูกันว่าร่างพิษจะสามารถช่วยได้ไหม ไฟ เกลือมากก็จะทิ้งไม่ได้ ต้องกลับร่างเป็นคนก่อนถึงจะทิ้งได้ เอาบนไฟเอาก็ทิ้งไม่ได้อยู่ดีวะ ไฟไฟสองติดมา วางหนึ่งวางสองมา ผลพิษอ่ะเตรียมไว้เพื่อกินผลอื่น แมกมา ไม่เอาอะ กุละไม่เอา ยังได้ยางผลยางเอาเอามาได้ไหมกุละอีกแล้ว โมจิ ผลวิญญาณ โมจิอีกแล้ว ควัน ไฟ ผลพิษอ่าเตรียมเตรียมมาเยอะอ่ะเดี๋ยวเตรียมไว้ในกระเป๋า อ้าวผมเผลอกินไปแล้วไม่เป็นไรเตรียมไว้ในกระเป๋าหนึ่งกัน ผลสายฟ้าลัมเบิล แรงโน้มถ่วงกาวิตี้ของผลกาวิตี้ อ่ะส่งมาสองอันเลย โมจิ อ่ะผลพิษ เราเตรียมไว้ในกระเป๋าเยอะเลยพิษอ่ะ กุละ เผื่อกินผลอื่นแล้วผลพิษมันคือมันมันดีด้วย ผลมืด ผลผลพิษอีกแล้ว เฮ้ยทำไมผลพิษออกง่ายขึ้นวะ แต่เพื่อผลยาง ผลทราย รอบนี้สุ่มสองอัน แมกมากุละ ลอกกุละ โอเค ผลไฟ ผลกาว ผลแรงโน้มถ่วง ผลสูบุรี แรงโน้มถ่วงอีกแล้ว ดาร์ก ทำไมทำไมมันไม่ได้ผลเลยเลยวะ ดาร์กอ่ะ ไฟ มีสุ่มแมกมา ไฟ ลัมโบแป๊บนึง แวะฟาร์มแวะฟาร์ม ดูหน้ามันชัดหน่อยดิ หน้าโคตรก๊อปเกรดเออะ มา ต่อ จนกว่าผมจะได้ผลยางอะ ผลลัมโบโอจิ ทราย ไฟ ผลสโมก ผลทราย เฮ้ยเข้าเข้ามันเข้าตัว โอเคผลสั้น ไฟ ไฟ ควันเอ้ยเผลอกิน ไม่เป็นไร นี่นะที่มีพิษสำรองไว้ตั้งสามอัน อ่าผลพิษมาอีกอันหนึ่ง เอามาเตรียมไว้เผื่อกินผลอื่น หมดเลยคลิปนี้ครับยาวแน่นอนเป็นคลิปที่น่าจะ คลิปนี้น่าจะยาวที่สุดแล้วแหละ ผลกุละอ่าเผื่อกิน ผล ผีหลอกวิญญาณหลอน ผล ผลผลแซน ผลกินผลทรายไม่เป็นไร อ่ะใช้ผลพิษอีกอันหนึ่ง มา รอบนี้นะ ผมจะเอาทุกอย่าง นะแล้วก็ กูรู้เลย เกลือไหม เอาละแต่ผลพิษอันแรกผมเอามาเองอ่ะผลทราย ผลสโมกผลดาร์ก ผลกาว ผลสั้น กาเวตี้ เอ่อบูกผลบูก กาเวตี้อีกอันหนึ่ง ผลไฟอุ้ย อุ้ยน้องเข้าจอยเข้ามาว่ะ โอ้ได้ผลเกลือท่านผู้ชม พิมพ์บอกน้องเขาก่อน เอ้ยพิมพ์ผิด ได้นะได้นะโอ้ยมันทำผลพิษผมหายอ่ะ ได้นะได้นะ น้องเขาจะเปิดศึกกับผมครับ ท่านผู้ชม อ่ะ ผมไม่ยอม ไม่ไหวละ ต้องเปิดคาตานะ Thanks for watching หรือคลิปใหม่เดี๋ยวค่อยไปดูต้องเปิดคาตานะไม่ไหวไม่ไหว เปิดคาตานะอืม ผลสุบุรี สุมาเยอะเลย คลิปนี้ยาวยาวมาก อันนี้คือผลทุกอย่างที่เราได้มา กุละ ผลทราย ผลนี้ อันนี้ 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 อันนี้โอ้ย โอ้ย ไอ้นี่ก็ กวนอยู่ได้ มา ผลกาวผลวิญญาณเฮ้ยผลทราย ผลอุ้ยผลพิษผลพิษผลพิษได้แล้วได้แล้ว ผลเอาผลพิษไหมน้อง เอาผลพิษไหมเอ้ย thank you ขอบคุณมากพี่ต้องการพิษพอดีเลย นี่กินเลย ต่อครับ มีน้องเขามาช่วยอยู่ เราก็น่าจะไหว ผลยาง ผลยางต้องมาให้ได้ผลยางไม่ออกนี่ เดี๋ยวนี้นะ โมจิ เฮ้ยโมจิมาแล้วเมียหนึ่งดี ของดีแล้วมา แมปล็อกพีชเกลือมากมาสิบเฮ้ยตอนนี้กี่นาทีแล้ว สิบเจ็ดนาทีมา แป๊บนึงนะน้อง ขอปาดคอน้องก่อน สิบรอบสุดท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มาดูกัน ว่าผมน่ะจะได้ผลอะไร อันแรกแรงโน้มถ่วง แมกมา ทราย ผลไฟ ผลสายฟ้า ผลไฟ ผล สายฟ้าผลอันนี้ เออ สีเหลือง ผลสูบบุหรี่ แล้วก็สุดท้ายผลกาว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดแชร์นะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทรมานตังผมในเกมมาก บอกเลยว่าเป็นคลิปที่ แบบตังใน rockfruit นี่คือหมดไปโคตรเยอะเลย นะครับ ก็เหมาะสำหรับแก่เวลานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ